คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ โอเค มันอาจจะไม่ชัดเจน มันมีกำแพง มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะความไม่ชัดเจนนี้อาจจะเกิดจากความไม่ชัดเจนของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ดูเหมือนกับว่าสิ้นปีนี้ปลายปีนี้จะมีข่าวดีเออความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณที่เขามีให้กับคุณมันจะดึงดูดรุนแรงเร่าร้อน มีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะมีความชัดเจนในสิ้นปีนี้ หรืออาจจะเป็นต้นปีแบบฉลอง Happy New Year Happy New Relationship เป็นความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจน อันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ถึงสถานะจะไม่ชัดเจน แต่ความความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณชัดเจนเหลือเกินในช่วงเวลานี้ มีโอกาสว่าเขาน่าจะต้องเร่งดำเนินการอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อ take action นะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนเออถ้าห่างไกลกันเนาะอาจจะสื่อสารหรือพูดคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียเนาะเออมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเจอกัน แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่หาหนทางเนาะหาหนทางจะเจอคุณอยู่หรือ หรืออาจจะกำลังวางแผนวางแผนอะไรบางอย่างเพื่อมาเจอกันอยู่ดูเหมือนกับว่าปลายปีจะคิดถึงกันมากเป็นพิเศษ หรือความความไม่ชัดเจนเนี้ยต้องบอกว่าทั้งคุณและเขาอาจจะมีความคิดถึงกัน อาจจะมีความพยายามที่จะนัดเจอกัน หรือว่าอาจจะชวนกันไปเที่ยวนะหรือว่าไปเขาน์ดาวน์ด้วยกัน หรืออาจจะเขาน์ดาวน์ด้วยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียเป็นไปได้เช่นเดียวกันเออโอ้ในช่วงปลายปีนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าจะมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้มีแรงดึงดูด มีความเอ่อเขาเรียกว่าโหยหากันมากๆ มีความคิดถึงกันมากๆ อาจจะติดต่อกันผ่านโซเชียลมีเดียนะเออหรือว่ามีการเค้าดาวกันผ่านออนไลน์นะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการนัดเจอกันนะพบปะกันหรืออาจจะเจอกันผ่านโซเชียลอะไรต่างๆนะถึงแม้จะยังไม่ชัดเจนแต่ต้องบอกว่ามันมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะมีความเอ่อความรู้สึกเนาะความรู้สึกจะชัดเจนมากขึ้นความรู้สึกของความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกรัก ความรู้สึกโหยหาอาทรในตัวคุณน่ะที่เขามีต่อคุณน่ะมันจะมากขึ้น มันจะมากขึ้น มันจะชัดขึ้นจนเขาอาจจะพยายาม take action หรือคิดหาหนทางที่จะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะวางแผนหรือ plan ที่จะเปิดตัวคบกับคุณ หรือขอคุณคบเป็นแฟนเป็นไปได้ เออ